ไปแล้วนะคะ
ครับ
ไปค่ะของคุณแนะนำตัวกัน
ได้ครับผมเริ่มก่อนละกัน สวัสดีครับชื่อเยียนะครับโชติทัศน์เจตธรงชัยครับรับบทเป็นดลพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์ แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับ
character ทั้งสองคนเนี่ย
character ของเยียเนี่ยก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่คือรวยมากเก่งมากฉลาดมาก
เวอร์มาก
แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับ
ครับผมส่วนตัวของปอนครับจะเป็นตากล้องครับผมตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทำเท่านั้นนะฮะได้ก็จะมีความเป็นศิลปินในตัวเขาด้วยความที่เป็นตากล้องนะเขาจะจบทางด้านศิลป์มาก็จะมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ใช่
คือชอบเล่นตัวด้วย
ใช่ครับ คือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงาน
แล้วสองคนในเรื่องนี้มาเจอกัน อยากให้เราได้มาเจอกัน
อ่า ก็คือ
เขา
ตัวผมเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แขก
ถูกต้อง
แล้วก็ ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจำของเอเจนซี่พี่แขกเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อย
อ่า
เออก็เลยเลือกลองมาใช้ดู ใช้เงินฟาดปึ้ง
ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผม
งานประจักษ์
แน่นอน
แล้วพอเขามาใช้ช่างภาพเราเป็นยังไง
ไปเลย
ไม่ยังไม่ไป
เอาอย่าง
<laughs> ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอนมันก็จะมีความหยิ่งทะนงในตัวเอง แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสนอมาในราคาที่แบบว่าสิ่ง
ต้องไปวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
ต้องไปดู คิดว่าน่าจะมี
มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า เขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออ เขามี rate ค่าตัวของเขา
แน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมา
ไม่ได้
เออ
ถ้าไม่มากพอ
ไม่มากพอ
เมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่า
ครับ
love scene ของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
อ่ะ
เอ้ยไม่อกี้แนะนำตัว
มันขนาดไหน
ทำไมไม่ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์วะ
เออแล้วไม่มีศาสตราจารย์นะ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์
ลืมใส่ว่าด็อกเตอร์
อ่า
อ่าขั้นไหน
จะไล่ระดับอะ
คือจริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่า ทุกที่ ไปหมดทุกที่จริงๆ EP แรกอะบอกเลยว่า คู่เนี้ยจิบจิบแบบไม่มีอะไรเลย เออไปเหมือนแบบเพิ่งพบรักพบปะแต่ว่า EP ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ
เรา
คือ ไม่รู้ครูต้าสรรหา location มาให้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้น ตื่นเต้นได้ทุกที่ ใช่ครับแล้วก็NC ถือว่า เดือดมาก ดูเดือดมากถ้าดูจาก
เรา
trailer
เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวน EP ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
แสดงว่ามี
จะ
พูดอย่างนั้นก็น่าจะได้อยู่ปะ
เกือบเกือบ
เกือบทุก EP ครับ
เกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วย passion
เราดำเนินความสัมพันธ์ด้วย passion ล้วน
คู่นี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับแบบการเรียนรู้ค่อยไต่แต่เราเปิดมาก็คือ
อ่า ใส่นัวเลยใช่ expert เลย
ๆ expert เลยครับผม
expert เลย จริงๆเนี่ย เราต้องสอนคู่นั้น
บางทีเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่าน้องต้องทำแบบนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะครับเออ
บรรยากาศการทำงานของเรา
สนุกครับ
สนุกครับสนุกมาก
สนุกมาก
อ่ารู้สึกยังไงตอนทำงาน
ตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปกินไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อย
คือที่เนี่ย อาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานวันนี้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่
ๆเอ๊ะ
แล้วก็ ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับ ใช่
คาดหวังยังไงบ้างคะกับคือยังไง
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่า จริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้กลับไปเยอะมาก มันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต้องได้กลับไปแน่นอนใช่
ค่ะซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหน
โอเคฝากก่อนเลย
ก็ช่องทางการรับชมนะครับ จะรับชมได้ที่ทางช่องวัน31ครับผมเวลา สี่ทุ่มครึ่งเนาะ สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ใช่
ทุกวันเสาร์
แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับทางไอฉีนะครับเวลา5 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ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 